สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ลบนะครับประวัตินะครับการค้นหานะครับของแอปพลิเคชันนะครับ Facebook นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มือถือนะครับรู้สึกว่ามัน ช้าลงนะครับหรือว่า กดไปแล้วมันรู้สึกว่ามันหน่วงๆนะครับอืดๆนะครับวิธีนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับช่วยให้ความจำนะครับในมือถือของเราเนี่ย ไม่เต็มเร็วนะครับไม่ทำให้เครื่องอืดนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ Facebook ของเราก่อนนะครับ พอเพื่อนๆนะครับแตะที่ แอปพลิเคชัน Facebook เข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกนะครับ ที่แว่นขยายนะครับด้านมุมบนนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนๆแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เขาจะมีนะครับให้เราเลือกลบเนี่ยประวัติการค้นหาเนี่ย ถ้าเราต้องการจะลบนะครับเป็นอันๆนะครับก็ให้เรามาแตะที่นะครับ แตะที่นะครับ ตัวเครื่องหมาย X เนี่ยด้านขวามือนะครับแต่เนี้ยเขาจะเก็บประวัติแค่ว่าล่าสุดนะครับมันจะไม่ใช่ประวัติการค้นหาทั้งหมดนะครับถ้าสมมุติผมจะลบนะครับอันบนเนี่ยนะครับ ผมก็มาแตะตัวนี้นะครับดูเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะหายไปนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะถามว่าเราต้องการลบประวัติการค้นหานี้ออกหรือไม่นะครับก็ให้เราเลือกที่คำว่าลบเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อันบนสุดเนี่ยที่ผมกดลบไปเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับแต่ว่านะครับถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการลบทีละหลายๆอันเลยนะครับหรือว่าลบตาม เป็นเดือนนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดที่คำว่าแก้ไขเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนเลือกที่คำว่าแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับเขาจะมีคำว่านะครับล้างการค้นหาเนี่ยอันเนี้ยถ้ากดอันเนี้ยคือลบทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะลบนะครับเป็นเดือนนะครับเนี่ยเขาจะมีข้อมูลนะครับเป็นเดือนนะครับเนี่ยอย่าง เดือนนะครับ วันที่นะครับ31ธันวาคมเนี่ยเขาจะมีประวัติเราค้นหาเนี่ย เยอะเลยนะครับถ้าเราต้องการจะลบก็มาลบที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเลื่อนลงไปอีกนะครับก็มีวันที่28ธันวาอีกนะครับเนี่ยผมก็มีประวัติการค้นหาเนี่ย หลายอันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเลือกลบได้นะครับเป็นวันเป็นเดือนก็ได้นะครับหรือว่าจะกดล้างทั้งหมดนี่เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกดล้างการค้นหาทั้งหมดให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม ในบันทึกกิจกรรมเนี่ยประวัติการค้นหาของผมทั้งหมดเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมกลับไปที่ด้านหน้าด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมประวัติการค้นหาของผมเนี่ยก็จะไม่เหลือแล้ว ก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปนั่งลบทีละอันนะครับก็จะช่วยทำให้มือถือของเพื่อนๆเนี่ยความจำนะครับไม่เต็มนะครับแล้วก็เครื่องจะได้ไม่อืดเร็วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการลบประวัติการค้นหานะครับ Facebook นะครับ ถ้าเพื่อนๆครับลองทำนะครับแล้วได้หรือไม่ได้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ท่านอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับกดถูกใจนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ